ครับ ครับ อันมีแมวน้อยตกถังเด้อครับ ได้ยินเสียงฮ้องบ่ ได้ยินเสียงบ่ บาดนี้ก็เลยสิมาซอยแมวน้อยตกถังนะครับ ไปเบิ่งบ่ มาแล้ว มาแล้ว หนูน้อย อยู่ไหน แมว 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 เห็นไหมครับ แมวน้อยตกถังขยะ แกไม่มีปัญญาขึ้นมา ก็เลยจะมาช่วยน้อง น้องขึ้นไม่ได้ ดู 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 แมว น้องขึ้นไม่ได้ น้องน่าสงสารมากเลย ดู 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 ร้อง เดี๋ยวช่วย เดี๋ยวช่วย ครับผม ดู ดูน้อง น้องน่าสงสารมากเลย ดูครับ ครับ เดี๋ยวช่วยครับน้อง เดี๋ยวช่วย เดี๋ยวช่วย เดี๋ยวพี่ช่วย ครับผม ครับผม เดี๋ยวช่วยครับ มาเร็ว มาเร็ว ครับ ครับผม ครับผม เดี๋ยวช่วย เดี๋ยวช่วย รอแป๊บ รอแป๊บ ดูน้องนะ น้องน่าสงสารมากเลย ตกถัง ตกถังขยะขึ้นไม่ได้ <laughs> ครับผม ครับ ครับ เดี๋ยวช่วยครับ เดี๋ยวช่วย เดี๋ยวช่วย ครับผม ครับผม เดี๋ยวช่วยครับ เดี๋ยวพี่ไปหาตรง หาของมาช่วยก่อนนะน้อง รอแป๊บ รอแป๊บ ครับ รอแป๊บนะครับ รอแป๊บ รอแป๊บ เดี๋ยวช่วย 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 ดูนะครับ น้องคงตกนานแล้วเนี่ย ถังขยะขึ้นไม่ได้ ดูดิ ดูน้อง ครับผม ครับผม เดี๋ยวช่วย เดี๋ยวช่วย ครับ ขึ้นได้ยัง ลองดิ ลองดิ ลองดูสิ มาทางนี้เร็ว ดู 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 น่าสงสารมากเลย ครับผม รอแป๊บนะน้อง ตอนนี้ลงมาช่วยน้องนะครับ เนี่ย น้องอยู่ในถังขยะเนี่ย น้องขึ้นไม่ได้เนี่ย ดู ทางนี้เร็วหนู เร็ว ทางนี้มาทางนี้เร็ว มา มาทางนี้เร็วหนูเร็วเร็วเร็ว มาเร็วมาเร็ว มาขึ้นมากับพี่มาเร็ว มาขึ้นมากับพี่มาดูน้อง น้องขึ้นไม่ได้ด้วยมามาขึ้นมาเร็ว ขึ้นมาขึ้นมาเร็ว ทางนี้ทางนี้มา เดี๋ยวพี่จะจับนะ พี่จะพาขึ้นเร็ว ไม่มีคนมาจับให้เดี๋ยว ขึ้นมาขึ้นมาเร็วโอ้ยจะวิ่งไปไหนวะ มามา ขึ้นไปขึ้นไปกับพี่เร็ว ไปมาเนี่ย เร็ว ขึ้นไปดิ แมวแมวแมว เร็วเร็วเร็วขึ้นมากับพี่มาจะพาขึ้นข้างบนเร็ว เร็วพากลับบ้านเนี่ย ไปไหมเนี่ยกลับบ้านเร็ว เร็วเร็วเร็ว มาแล้วครับมาขับผม จะกลับบ้านไหมเนี่ยขึ้นมากลับบ้านเร็ว เอา ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป น้องขึ้นไปแล้วครับเห็นไหม น้องขึ้นไปแล้ว น้องขึ้นไปแล้ว โอ้สงสัยตกตั้งนานแล้วนี่ไปน้องกลับบ้านไปโอ้ ไปโชคดีโชคดีหนู ลงได้ไหม โอเค น้องขึ้นจากถังขยะได้แล้วนะครับ โอ้